ซูเราะห์อัลกาฟิรูน ซูเราะห์อัลกาฟิรูนเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มีหกอายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลกาฟิรูน ซูเราะห์อัลกาฟิรูนเป็นซูเราะห์มักกียะห์ที่ให้ความเป็นเอกภาพแด่อัลลอฮ์และพ้นจากการตั้งภาคีและการหลงทาง พวกมุชริกีนได้เรียกร้องท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปสู่การทำสัญญาสงบศึกและเรียกร้องท่านให้สักการะบูชาบรรดาพระเจ้าของพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งปี และพวกเขาจะเคารพภักดีพระเจ้าของท่านเป็นเวลาหนึ่งปีเช่นกัน ดังนั้นซูเราะห์จึงถูกประทานลงมาเป็นการตัดความหวังและความโลภของพวกกุฟฟาร์และการชี้ขาดตัดสินข้อขัดแย้งระหว่างบรรดาผู้ศรัทธากับพวกบูชาเจวิตและรูปปั้น อีกทั้งเป็นการตอบโต้แก่พวกกุฟฟาร์ต่อการนึกคิดที่น่าสังเวชทั้งในปัจจุบันและอนาคต
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
قل يا أيها الكافرون.
จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า โอบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเอ๋ย
لا أعبد ما تعبدون.
ฉันจะไม่เคารพภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักดีอยู่
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
และพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี
ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد.
และฉันก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักดี และพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี
لكم دينكم ولي دين.
และสำหรับพวกท่านคือศาสนาของพวกท่าน และสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉัน ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่า โอบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเอ๋ยฉันจะไม่เคารพภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักดีอยู่ และพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี และฉันก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีสิ่งที่พวกท่านเคารพภักดี และพวกท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้เคารพภักดีพระเจ้าที่ฉันเคารพภักดี และสำหรับพวกท่านคือศาสนาของพวกท่าน และสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉัน